อะไรเกิดขึ้นคุณ
วิ่ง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 
แม่กูก่อน
โอ้โห
วิ่ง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 
น้องบีมครับมาแล้ววิ่งโอ้โห
วิ่งวิ่ง
เอ้าเฮ้ย
อยู่นี่ไหมคะพระบิดาอยู่ได้แล้วมานี่นะนี่แม่
แม่รอด้วย
มาดีซะยิ่งนักใช่ไหม
เฮ้ยแม่เดี๋ยว
มานี่เลย
เดี๋ยว
แม่
อะไรเดี๋ยว
บอก
นี่แล้ว
โอ๊ยโอ๊ย ปล่อยนะ
เฮ้ยหยุด
เฮ้ย
บอกเลยหยุด
เฮ้ย
โอ๊ย
กระทืบ
ขาดแล้วเนี่ย สอนหน้า
พ่อกูก็เอาใครมาวะ
นี่ราชบุตรองค์เล็กของพ่อ
เฮ้ยบอกว่า
ลูกเมียเก็บอยู่แถวมหาชัยลูกหนูแม่มาขายลอดช่อง
บอกดิ เฮ้ยหยุดพูด เฮ้ยหยุด ปล่อยแม่งมัน ไม่พูด
บอกว่า
นั่งลงนั่งลงนั่งลง
ไอ้หนูร้องเพลงตอนลิเกเลิกแล้วลูก มันแต่งตัวเหมือนจะร้องเพลง
นี่อะไรกัน ใครเป็นคนก่อเรื่องใครจะบอกพี่ได้บ้าง
บอกฉันดิคะเจ้าพี่เจ้าพี่รู้หรือเปล่า ว่าอีนรังสรรค์มันคว้ามีดคว้าไม้จะฆ่าสิงห์อนุวัฒน์ลูกเรานะเพียง
ใครเจ้าค่ะ
ไม่เป็นความจริงนะคะพระบิดาจะฆ่าลูกของฉันก่อน
เฮ้ปากดีจังเลยนะอีแก่
เก่งจริงก็เข้ามาสิ
โอ้โหเสียงเฮ้ยโอ้โห
มามา
หยุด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 
มา
แม่
ช่วยด้วย
เฮ้ยหยุด
จ่าแล้ว
นี่ออกมาทำไมเนี่ย ไม่ได้ช่วยอะไรเลย ไฟหลังด้วยนี่มนต์รักหรือเปล่าวะเนี่ย
ขำด้วย
ชอบ นี่ต่อหน้าเรากฤษดา ไม่มีความเกรงใจบ้างเลย ใคร เป็นคนก่อเรื่อง
หม่อมฉันบอกเสด็จพี่แล้วว่าอีนันทยากับลูกของมันจะฆ่าลูกเรานะพี่คะ
ไม่เป็นความจริงเลยค่ะ
มานะพูดนะ
พระบิดาจะฆ่าลูกของฉันก่อน
นี่ก็เหมือนกัน
ปากดีแล้วนะอีแห้ง
โอ้ย เก่งจริงเข้ามาสิอีอ้วน
โอ้โห
โอ้ยด่าแม่อีอ้วน แม่ด่าแม่อย่าไปยอม
เอ้าเฮ้ย
แม่สู้เขา
โอ้โหมั่วไปแล้วเฮ้ยราชครูไปไหนนะเฮ้ย
สู้เขาเฮ้ ยหยุด
โดนซะบ้าง
เอ้ย แล้วราชครูไปไหนอะ มังปูดม
มาแล้วราชครู
อ้าวเฮ้ย เฮ้ย
เอารางวัลหน้าเวทีเลยครับ
อ๋อ ราชบุตรพ่อรอนี่ก่อนนะลูก ลิเกอะไรว่าใส่สูท ครับ
แม่หนูถามแม่จริงเหรอ ก่อนจะคลอดมันออกมาพ่อกับแม่ได้กันในร้านสูตรหรือเปล่า
ผมไม่เกี่ยวเลยครับ
ทำไมมันใส่ตลอดเลยแม่นอนมันก็ใส่อ่ะ
คนภูมิฐานไว้
หยุดเลยนะ นี่ต่อหน้าพระที่นั่ง มีความเกรงใจกันบ้าง ไหน เรื่องราวที่เกิดขึ้น
เรื่องมันเป็นยังไง
ใครเป็นคนก่อใครจะบอกเราได้
เดี๋ยวเล่าเอง
มึงเล่าได้เหรอ
ผมฉันเล่าเอง
แม่มันพวกกัน
มานี่
ผิดได้ทำไมไม่บอกแม่
หนูผิดนะ
เดี๋ยว
เออ
โอ้ยใครก็ได้เอาไปเก็บที นี่
เฮ้ยเกิดในสวนสนุกปะวะเองอะ ไหนสนยังวะ
นั่งเฉยๆลูก
ดุกดิกดุกดิก
ใครก่อเรื่องไหนบอกสิ
คนที่เกิดก่อเรื่องเนี่ยคือ อะไร ว่าไง
ไอ้หนูเอ้ย
ไงแม่
เรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยลูกนะแม่ไม่รู้เรื่องกับเขาเลย
เอา
แม่หลับอยู่
แม่หลับแล้วตอนตื่นแม่แปรงฟัน
รีบลูก
โอ้โห โอ้โห
แม่ไม่ค่อยสบายลูก ไอ้หนูฟังแม่นะลูกนะ
ครับ
ไอ้หนูเล่ายังไงก็ได้ เล่ายังไงก็ได้เลี้ยวมาให้แม่ถูกที่สุด
ได้เลยแม่
ถ้าไอ้หนูเล่าได้เดี๋ยวแม่ให้2
สองที
เฮ้ย 200,000
200,000 เรื่องทั้งหมดเกิดขึ้นก็ไอ้ชุดเขียวนี่ชื่ออะไรไอ้ชุดเขียวนั่นน่ะ
สิงหานุวัฒน์
สิงหานุวัฒน์องค์สิงหานุวัฒน์เนี่ยเขาไล่ปั้ม
ใคร
ดาราวดี
ไล่ปั้มแต่เราดีมาไล่ปั้มไปไล่ปั้มมา นี่เขาช่วยไว้
ณรังสรรค์
เขามาช่วยใช่ไหมมาถึงก็มาห้ามบอกไอ้หนุ่มไปฟังเลยฟังมีดฟันเลย
เออ
ไอ้หนู เมื่อไหร่จะเลี้ยวล่ะลูก
เดี๋ยวก่อนดิแม่รถเยอะ
เลี้ยวสักทีสิ
ปีใหม่ด้วยคนเข้ากรุงเทพ
เดี๋ยวแม่ให้เพิ่มอีก2ลูก
นุ้ยเป็น4 ที
เฮ้ย
อุ้ย 400,000แล้วเขาฟันกัน
400,000
เออ
คนนั้นแพ้ไอ้ชุดเขียวแพ้เป็นคนที่ช่วย
ซิโรชินี
โอ้ยิงซิโรชีเนี่ยเขามาช่วยไว้มาช่วยบ้านมาถึงไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยฟ้ามีดฟัน ฮะ
เมื่อไหร่จะเลี้ยวล่ะลูก
ก่อนนี้แม่รอแป๊บนึง
ถึงหน้าโรงงานจะทิ้งหรือยัง
ยังแป๊บนึง
โอ้โหเลี้ยวสักที
ไปเซเว่นซื้อน้ำให้แม่อยู่
รีบเลี้ยวนะ
จ้ะ
เดี๋ยวแม่ให้เพิ่มอีก2
โอ้ เก่าใหม่เป็น600,000
6 ที
ไม่ไหวแล้ว6 ทีโอ้โหบ้าบอคอแตก
ยังไงวะ
โอ้ยพระองค์ท่านแต่ว่า
ใครผิดกันแน่
เรื่องทั้งหมดยังไม่เกี่ยวกับพวกกับข้างล่างเลย
ข้างล่างไม่เกี่ยว
ใช่
แล้วใครผิด
พระองค์อาผิด
เฮ้ย
นี่เรื่องจริงเลย
เราผิดได้ยังไง
ก็เนี่ย เมียคนเดียวก็วุ่นวายพออยู่แล้วมีสองคน นะแทนที่จะรักเท่ากันรักไม่เท่ากันเขาก็เลยเกิดการอิจฉากันพระเจ้าค่ะเขาก็เลยตบตีกันเนี่ยแหละ
อ๋อเราผิด อ๋อเป็นอย่างนี้
ใช่
แต่ที่ฟังมาแล้วเนี่ย พอจะเดาออกว่าใครเป็นคนก่อเรื่อง สิโรชินี
คือ
ก่อเรื่องขึ้นใช่ไหม
เราผิด
ใช่ไหม คือเหรอ คือเหรอ ไอ้โอ้ย แม่
เป็นแม่
เจ็บแสบเจ็บปวด
โอ้ย
เฮ้ย
เสียง
พูดอย่างนี้ไม่ชัดจะร้องอีกแล้ว
เดี๋ยวพ่อเขาว่าเล่นไม่เต็มที่
โอ้ย
ต้องด้วย
ก่อเรื่องขึ้นนะ ต้องเงียบเลยนะ นัทยา เจ้าก็เหมือนกัน ฮะ ไม่รู้จักหักห้ามใจ มีเรื่องมีราวกันทำไมฮะเฮ้ยมีเรื่องทำไมฮะ มีเรื่องทำไมฮะ
ขอค้านท่านประธาน ผมไม่ค้านไม่ได้ครับเพราะว่ามันเกิดการไม่เป็นธรรมเกิดขึ้น
ค้าอะไรวะ ไม่มีทำยังไง
ก็นี่ไงครับถึงได้ตีกันนี่ไง
กูตบเนี่ยกูลงโทษเนี่ย
นึกดูดีๆคนนู้นตบก็จะเป็นท่านตายเลยคนนี้ทำเป็นรูปแผงโบราณเลยอะ
เพราะตัวเล็กกว่า
ไม่เกี่ยว
เรียน
สร้างเรื่องในเมืองเรา
เป็นแม่ ต้องยับยั้งลูก ไม่ใช่สนับสนุน ในสิ่งที่ไม่ดี จะเอาอะไรลูก จะไปไหน แหม
เดี๋ยวนึกว่าดู
และเจ้าก็เป็นพี่น้องกัน สิงหานุวัฒน์
พระเจ้าค่ะ
เก่งกันนักใช่ไหม
ก็พอตัวพระเจ้าค่ะ
เป็นพี่น้องแต่มากัดกันเองมันไม่สมควรถ้าเก่งกันนักวันนี้เจ้าสองคนประลองฝีมือต่อหน้าพ่อ
แม่หนูสู้มันไม่ได้
จะสู้ไม่ได้